สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้วันนี้มีงานจะต้องใช้เครื่อง แรงดันน้ำสูงนะครับ ฉีดล้างบ้านเถ้าแก่นะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดน้ำใส่ถังแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เปิดน้ำใส่ถัง พอน้ำใกล้จะเต็มเดี๋ยวเราค่อย ไปฉีดน้ำกันครับ ปั๊มก็เตรียมพร้อมครับ นี่ครับ จะไปฉีดหลังที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเปิดน้ำมาแล้วครับ แล้วเราก็ทำการฉีดล้างเลยนะครับ เพราะว่า ช่วงนั้นจะมี เกสรละอองของต้นสนนะครับ เหลืองๆครับเนี่ยเห็นไหมครับเหลืองๆเราจะต้องทำการใช้น้ำล้างแบบนี้นะครับ ทุกปีครับ เขาสั่งมาเราก็ต้องทำครับเพื่อนๆฉีดไปเลยครับล้างไปเลยครับ นี่ครับ น้ำแรงดันสูงครับ เอาแบบจัดๆเลยครับ น้ำ ล้างไปเรื่อยๆครับ ล้างด้านข้างด้านทุกอย่างนะครับ เพื่อน เป็นละออง ของเกสรนะครับ เกสรของต้นสนนะครับ นี่น่าจะเป็นฝาเชอร่านะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป